วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของพระธาตุอินแขวนหรือว่าใจที่โยใน
อืม
ทางพม่านะคะ คืออินแขวนนี่คือมีตำนานว่าพระอินทร์มาแขวน
อ่า
มาแขวน
ไว้เหรอคะอาจารย์
หอบหิ้วหินก้อนใหญ่มาแขวะ
อืม
มาวางไว้ ค่ะ
เรา ที่ที่เขาเรียกว่าอินแขวนเนี่ยก็เพราะว่า มีการยึดโยง จาก
อืม
สวรรค์ลงมา ตอน ตอนแผ่นดินไหว จากรอยเลื่อนสกาย
อืม
ก็มีแรงสั่นสะเทือนไปถึงนะฮะ อ่ามีคนส่ง คลิปมาให้ผม อ่าแล้วเขาก็เขียน กำกับบอกว่า อ่า พระพระธาตุอ่าพระเจดีย์อ่าพระธาตุอินแขวนเนี่ยสั่นสะเทือนนิดหน่อยครับอาจารย์
อ๋อ ค่ะ
แต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าพระอินทร์แขวนไว้
<chuckles>
ไม่หล่นแน่นอนนะครับ
เออ
เออแต่แต่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์
เห็นด้วยค่ะ ตอนไปเห็นดิฉันก็พยายามไปส่อง
นะฮะ
ส่อง ส่องเอ๊ย
นะ
ยังไง คือ
เออนะ แล้วก็เป็นหินเนาะ
คือ ถ้าพูดกันตามตรงก็คือ
มีเฉพาะอยู่ตรงนั้นนะอาจารย์ ใช่ไหมคะที่ว่าเป็น
หมิ่นเหม่จริงๆนะคะ
โขดเป็น
ใช่
เป็นภูเขา
ก็
แล้วก็หิน แล้วเอียง ๆ ลงมา แล้วแต่ก็ไม่ ไม่ ไม่ล้มลงมาเลยนะเนี่ยเนาะ
นั่นแหละเรา
เออ
เราไม่เห็นสิ่งสิ่งที่ผูกอยู่ข้างบน
<chuckles> ค่ะ
เอ่อถึงเรียกว่า อ่าอินแขวนนะ
พระธาตุอินทร์แขวนค่ะ แขวนเอาไว้ค่ะ
ตอนตอนคลิปส่งมาเนี่ยก็ก็มันเกิดแรงสั่นสะเทือน นะฮะทุกคนเนี่ยก็ลุ้นว่าโอ้จะจะหล่นไหมจะหล่นไหมจะหล่นไหม แต่ก็ยังคงอยู่ ก็ลองนึกดูนะฮะรอยเลื่อนสกายเนี่ย เอ่อมันมันเคยสั่นไหวหลายครั้งนะในอดีต
ใช่ค่ะ
แต่ในในในรอบของเขาเนี่ยมันประมาณเจ็ดสิบปีถึงเก้าสิบปี
อืม
แล้วก็มันเป็นรอยเลื่อน ที่ผ่า กลางประเทศ พม่านะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่เหนือจดใต้ แต่ว่า ไอ้ตรงที่มันเป็นด้าม ออกมาด้านข้าง แล้วก็ยาวลงมาตาม มหาสมุทร
อืม
แล้วก็เป็นแผนที่ที่คู่มากับประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ่าตรงนั้นเขาจะไม่ได้อยู่ในแนวของรอยเลื่อนสกาย
อืม ค่ะ
แต่แน่นอนแหละว่ามันมันคือแผ่นดินเดียวกัน แต่รอยเลื่อนมันก็เลยต้องส่งผลแต่มันจะส่งผลเนี่ยก็คือเหนือลงใต้ ออกกับตกเนี่ยก็ก็จะได้รับแรงสั่นสะเทือนที่ไม่รุนแรง
ค่ะ
นะฮะ ก็นั่นแหละครับเขาเขาก็อยู่ของเขาได้ ก็เลย เอ่อ ไปถามแล้ว เขาก็จะบอกเสมอว่าโอ้ตั้งแต่บรรพบุรุษ เขาก็เล่าเป็นรุ่นเป็นรุ่นมาเลยนะครับอาจารย์
อืม
คือ เป็นสิ่งซึ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
สิ่งมหัศจรรย์เลยแหละนะคะอาจารย์อืม
เพียงแต่ว่ามนุษย์ยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ความจริงได้ คนคนพม่าโบราณเนี่ยเขาถึงบอกว่า อันอันไหนที่เราไม่รู้จักหรือไม่เคยเห็น
อืมค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มี
ค่ะ
จริงไหมคุณวัชรินทร์
จริงค่ะ
นะแสดงว่า
คือสิ่ง เห็นด้วย สิ่งที่เราไม่เห็นไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่จริง สิ่งที่ไม่เคยเกิดไม่ได้หมายความว่าจะไม่เกิด
นั่นแหละเนื้อคู่ก็ต้องมีใช่ไหม
อาจารย์เน้นบ่อยเนื้อคู่
แสดงว่าถ้าดิฉันแต่งงานเนี่ยอาจารย์จะใส่ซองให้หนักๆเลยใช่ไหมคะ
<laughs> อา
หนักนะเดี๋ยวแถม แถมเหล็กให้หลายๆกุลุตเลยนะฮะ
อืมเปลี่ยนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแทนนะคะอาจารย์
หนัก <laughs> เอ่อ คือคือศรัทธาของคนเนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่ยึดโยง กับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ มาอย่างยาวนาน แล้วการศรัทธาและยึดโยงนี่แหละ มันทำให้สังคมสงบ เพราะ ทุกคนมีความ ผูกพันนะฮะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น ก็เลยต้องร่วมกันบูรณะ รักษา ก็อย่างเวลา ถ้าถ้าท่านไหนไปพม่าบ่อยๆเนี่ยจะเห็นพระเห็นเณรในบิณฑบาตทั้งวัน นะครับ ไม่ไม่ใช่การบิณฑบาตเพื่อ เพื่ออาหารนะครับ แต่เป็นการบิณฑบาตเพื่อจตุปัจจัย เพื่อเอาไป บูรณะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ แล้วคนคนพม่าเนี่ย กับคนมอญเวลาผมเห็นเขาไปวัดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เขาจะเพ่ง
อืม
มีมีเขาเรียกว่ามี มีจิตที่มุ่งมั่นมากบางคนนี่สวดมนต์นะฮะสวดมนต์ เอ่อผมเคยไปถามเขานะ ว่าสวดมนต์เนี่ยมันเป็นเหมือนกันไหม คำว่าเป็นเหมือนกันเนี่ยหมายความว่าเราเราสวดเป็นภาษาบาลี แต่เราเข้าใจหรือไม่ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเช่น อายะถาวริวหาปุราปเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันแปลว่าอะไรคุณวัชรินทร์
อ่าเดี๋ยวนะคะเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่พระให้พรหลังที่เราใส่บาตร ก็จะมีสุดท้ายจะจบด้วยว่า สุขพลัง
อ่าอายุ
วัน
วัน
อายุวัณโณสุขพลัง
โนสุขะพลัง
สุขังพลัง
แล้วก็จะมีเอ่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับด้วยค่ะ
นั่นแหละครับ ที่เขาเรียกว่า บุญ นะครับคนที่มีจิต จิตใจ มีศรัทธาอย่างมั่นคง เวลาบริจาคทานมันเกิดขึ้นจากจิตใจที่มั่นคงและบริสุทธิ์ มันย่อมจะไปถึงคนที่ได้รับการแผ่เมตตา คนคนโบราณเขาถึงมีเทศกาล งานบุญอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย เพราะเขาเชื่อว่า สิ่งที่พวกเขาไม่เห็นนั้นยังมีอีกเยอะแยะมากมาย ผมเคย ผมเคยสนทนา ขอความรู้จากหลวงน้าตอนตอนเป็นศิษย์วัดเด็กๆนะฮะ ก็จะถามหลวงน้าว่า ทำไม เวลาผมนั่งดู หนังหนังที่เขาสร้างเป็นหนังผีหนังอะไรพวกเนี้ย ทำไมหน้าตาผีถึงน่าเกลียดน่ากลัวแบบสวยๆหล่อๆงามๆไม่มีนะครับหลวงน้า เขาก็บอกว่า เราอยู่คนละมิติกับเขา ทับซ้อนกันอยู่ในมิติ นะเหมือนกับที่เรามองไม่เห็น เขาแต่ เขาอยู่ในมิติที่ถ้าเขาแก่กล้าพอ เขาก็จะรวบรวมทุกสรรพกำลังเพื่อที่จะให้เรามองเขาเห็น แต่ด้วยความพยายามเมื่อเขาเห็นเราแล้วนะครับ เขาก็จะทุ่มเททุกวิถีทางเพื่อที่จะสื่อสารกับเราให้ได้ โดยเฉพาะ คนที่จะต้องไปสู่อีกชาติภพใหม่แล้วแต่บุญบารมียังมีไม่ถึง
อืมค่ะ
เขาถึงอยากจะขอความช่วยเหลือนั้น เพราะฉะนั้นการแลบลิ้นปิ้นตานั่นแหละคือความพยายามของเขา ที่อยากจะให้เราเห็น คือเขามาหล่อเขามาสวยแล้วเราไม่เห็น เขาก็เลยต้องแลบลิ้นปิ้นตาลองดูวิธีนี้อ่าก็พอดีคุณมุจลินหันไปก็แห่ใส่พอดี
แค่เจอ <giggles>
แต่ว่าเคยเคยอ่านเจอเรื่องของ
ค่ะ
พลังงานแต่ละมิติจะมีพลังงานของตัวเองอย่างเวลาที่เราเห็น
ฮะ
เห็นสิ่งสิ่งต่างๆที่ที่ไม่ใช่มนุษย์ด้วยกันคือหมายถึงพลังงานตรงกัน เราเราก็เราก็เห็นเมื่อก่อนดิฉันตอนเด็กๆนะคะก็เข้าใจว่าสวรรค์อยู่บนท้องฟ้าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่บางที วิญญาณหรือสวรรค์หรืออะไรก็คือคู่ขนานซ้อนไปกับเราเนี่ยแหละเพียงแต่เราไม่เห็น
นะเขาเรียกว่าโลกต่างมิติ นะครับ ชีวิตก็มีต่างมิติ กันเหมือนเดิมเหมือนกันนี่แหละ
แต่ดิฉันเชื่อเรื่องต่างมิตินะเพราะเคยสัมผัสนะอาจารย์จริงๆค่ะอืม
ครับ ฮะ เคยเคยเห็นคลิปหลวงหลวงปู่ศิลาไหม
<chuckles> อืมเป็นไงคะอาจารย์
หลวงปู่ศิลาเนี่ย ท่านจะมี มีพลัง ที่เป็นบุญญาบารมี
อือฮึค่ะ
เคยมีคนไปท้าทายท่านนะครับ โดย มีพระพุทธรูป คือปกติเนี่ยทุกคนก็จะ ยกองค์พระพุทธรูปด้วยสองมือ
ค่ะ
ยกขึ้น แต่ผม ผมเห็นในคลิปเนี่ยก็คือหลวงปู่ศิลาเนี่ยท่าน ท่านสวดมนต์ท่านไล่มนต์เนี่ยแหละนะครับ
อืม
แล้วก็ให้คนเดิมเนี่ยไปยก ปรากฏว่ายกไม่ขึ้น
อืม
เห็นไหมนี่คือพลังที่เรามองไม่เห็น
ค่ะ
นะครับก็หลวงปู่ศิลาก็ยังนั่งอยู่เฉยๆนี่แหละ แต่การมีบุญญาบารมีมีพลัง ที่สามารถควบคุมและใช้พลังนั้นได้ โดยที่คนอื่นมองไม่เห็น
อือฮึค่ะ
ก็มี นะฮะ หรือหลายๆกรณีนะครับบางคนโบราณเนี่ยเขาบอกว่าผีผลัก
ค่ะ
ผีผลัก
ค่ะ
จริงๆนั่นคือ คือเขาเรียกเทพคุ้มครอง เวลาเขาเห็นเราจะจะไปเจอพยันตรายหรือว่าสุ่มเสี่ยงกับอะไรเนี่ย ผีผลักเนี่ยปุ๊บอย่างเช่นมันจะมีหลายครั้ง อย่างกิ่งไม้หักลงมาเนี่ยนะครับ เราเราล้มไปอีกทางหนึ่งก่อนที่กิ่งไม้ จะลงมา ถ้าเราไม่ถูกผีผลักเนี่ยคนโบราณเขาพูดอย่างนี้นะ กิ่งไม้นั้นมันก็จะลงมากระแทกศีรษะเราเต็มๆ
อืมค่ะ
แต่เรามองไม่เห็นนี่แหละเขาเรียกว่าเทพคุ้มครอง
อืม
โดยความเชื่อและศรัทธาอันนี้นะครับโดยโดยรอบของพระเจดีย์ชเวดากองนะ ก็เลยมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่เก้าองค์
ค่ะ
นะครับอย่างองค์แรกเขาเรียกว่าตวกูพยา แปลว่าดวงตาทับทิม ดวงตาทับทิมนี้เนี่ย
อืม
จะมองเห็นอย่างทะลุทะลวงถ้า เรามีจิตใจที่มั่น นะครับตวกูพยา สังเกตดูนะครับก็คือพระพุทธรูป ทุกองค์ในภาษาพม่าเนี่ย ส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วยคำว่าพยา
ต้อง พระยาค่ะอืม
เราจะเบรกก่อนไหมเชิญนะ
ค่ะเราจะพักกันสักครู่ก่อนค่ะ อาจารย์คะเรามาต่อกันเลยค่ะอ่า นะ
พูดถึงพระพุทธรูปสำคัญ
ที่ วัดพุทธรูปสำคัญเก้าองค์ด้วยที่
ค่ะเริ่ม
เจ ชเวดากองนะ
ที่
อืม
พระพุทธรูปดวงตาทับทิมนะคะ
อ่า ตะวกูพยา
ตะวกูพยาค่ะ
นะครับองค์องค์ถัดมาเนี่ยเขาเรียกว่า เอ่อเวสสจี
เมซาสจีค่ะ
อ่าเวเววาสจีพยานะครับจะเป็น พระประจำวันเสาร์ถ้าถ้าผม
ค่ะ
คือคือองค์องค์พระรูปรูปทรงรูปหน้ารูปพระพักตร์อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นที่พม่าเนี่ยจะ จะไม่ไม่ออกเป็นหน้าแบบอินเดียนะครับ จะจะหน้าแบนๆนะแบนๆจมูกใหญ่ๆนะแบนๆกว้างๆ
ค่ะ
แล้วก็ บางบางองค์เนี่ยซึ่ง บางองค์นี่ก็จะมีปากแดงด้วยนะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมอย่างอย่างเทพใจก็จะปากแดงใช่ไหมคุณวัชรินทร์
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็นัด นัดตาม
อ่า
ที่ต่างๆ
อ่า แล้วก็ เอ่อภาษาพม่าเขาเรียกเทพทันใจว่าโบโบจี
โบโบจีอืม
ค่ะ
อ่าโบโบจีนะครับ
ค่ะ
โบโบจีนะ มีเทพทั้งหลายนะฮะเทพทันใจโบโบจีพระสุริยันจันทรา อ่าพ่อแก่นะพ่อแก่เนี่ยก็ ก็น่าเวเวลาเวลาศิลปินไหว้ครูอะเขาก็ประมาณเดียวกันนั่นแหละ อ่าเขาก็เรียกว่าพ่อแก่นะครับ อ่านอกนั้นก็จะมีพระพระซึ่งเป็น อ่าเป็นสัญลักษณ์ของกษัตรีนะฮะก็คือขินสขินสอปูพญา นะครับ แล้วก็เอ่อสินดอตริน
อืม
อันนี้สง เอ่อเป็นเวลาเราไป ไปไหว้พระพุทธรูปองค์นี้นะฮะก็เปรียบเสมือนการสรงน้ำพระเกศาพระธาตุ นะฮะก็จะมีสินสินอิสซากอนะ นะครับอันอันนี้เขาจะมีดวงตาเป็นวัว และดวงตาเป็นแพะ
โอ้ค่ะอืม
นะฮะ อ่าคือเป็น เวลา จะเป็นสิ่งที่คู่บ้านคู่เมืองในแง่ที่ว่า อ่าตาวัวกับตาแพะเนี่ย เขาสังจะเป็นปลาเป็น อ่าเขาเรียกอะไรฮะ มังสวิรัติอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ
จะ อ่าถือศีลกินเจอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็จะมีอีกองค์หนึ่งชื่ออะไรนะนะอ่าโปโปออง
อืม
โปโปอองเนี่ยจะเป็นผู้ปกปักรักษาพุทธศาพุทธศาสนานะฮะ แล้วก็จะมีขินมตีพยานะฮะ
อืม
อันนี้จะเป็นพระพุทธรูปที่คู่กับความสำเร็จ เป็นการให้พรสู่ความสำเร็จ แล้วก็องค์ที่แปดเนี่ยแลแลแลแปะแลพญานะฮะ
นั่นแหละอืม
เป็นพระกกุสันโธนะครับ คือจะมีมีพระหัตถ์เนี่ยจะ จะจะหงายแบขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
หมายหมาย ทำไมต้องพระหัตถ์ต้องต้องแบขึ้น ก็เพราะว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ โปร่งใสขาวสะอาดแท้จริง เพราะฉะนั้นพระหัตถ์ของ ของ พระแลแลแลแปะแลพญาเนี่ย ก็หมายถึงการ เผยแผ่พระพุทธศาสนา ที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือพระธรรมคำสอนนั้น นะครับส่วนพระพุทธรูปองค์ที่เก้าเนี่ย พญาขินพญานะฮะ อันนี้หล่อด้วยทองเหลือง นะครับ จริงๆแล้วลองไปดูสังเกตดีๆนะ ตรงตรงพระนราชหรือว่าหน้าผากเนี่ยนะครับของพระองค์นี้เนี่ย
ค่ะ
พุทธรูปองค์นี้ จะมีประหลอดศักดิ์สิทธิ์อยู่
อืม อา
นะครับ สังเกตดูตรง ที่เขาบอกว่ามีรอยประหลอดศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จะจะเป็นเป็นรอย ปูดบวม
ปูดปูดออกมา อืมค่ะ
อ่าปูดบวมอยู่ นะครับลองไปสังเกตดีๆ โดยรอบพระเจดีย์ก็จะมีพระพุทธรูปประจำวันเกิด ให้กับครบทุกวันเลย
อือฮึค่ะ
นะครับ ลองเปรียบเทียบกับ พระธาตุที่อยู่จังหวัดนครพนม ที่นครพนมเนี่ยก็จะมีมีองค์พระธาตุนะครับประจำวันเกิดครบเลยนะ
ค่ะ
แต่จะมีวันพุธ มีสององค์พระธาตุ ถ้าถ้าจะถ้าไปแถวพระธาตุพนม นะครับก็ ตอนสมัยขับรถ เลียบแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆเนี่ยตรงไหนเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวกับวิถีชุมชนและความคิดความเชื่อ ของคนที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ยนะฮะ ผมจะไปเก็บข้อมูล เพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้พวกเขา ว่าทำไม ถึงมีสิ่งไหนซึ่งทำให้พวกเขา รักษาจารีตธรรมเนียมประเพณีได้อย่างมั่นคง ขนาดนี้
อืม ค่ะ
ผ่านไปตั้งเป็นพันปีเป็นอะไรแล้วเนี่ยก็ก็ยังยึดมั่นกันอยู่ นะครับ มันก็เลยนี่นะฮะมันมันเป็นวิถีของชุมชน ที่เขาอยู่ ธรรมชาติ นะครับ อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเขา นะฮะ อยู่กับ วิถีที่พ่อแม่ได้เลือกสรรให้พวกเขาแล้วว่าการอยู่ในวิถีแบบนี้มันคือการอยู่อย่างยั่งยืน นะฮะ การอยู่อย่างยั่งยืน แล้วก็ถ้าเราสำรวจไปตาม สายน้ำเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าสายน้ำ คือชีวิตนะ น้ำเนี่ยมีหลากหลายเลยอ่ะก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องปลาเรื่องอะไรไปแล้วนะครับ แต่ชุมชนในระหว่างสายน้ำเนี่ย ก็จะมีสีสัน ที่แตกต่างกันไป ผมเคย ไปล่องเรือที่ ที่พม่า ล่องเรือเล่แบบ มันมันจะมีเรือเรือทำเรือค้าขาย แต่แต่ทุกวันนี้ไม่เห็นแล้วนะ มันมันมีถนนที่ใหญ่ขึ้นมีอะไรคนคนก็เลยไม่นิยม แต่สมัยก่อนที่ถนนหนทางมันยากลำบากเนี่ยนะฮะ ที่แม่น้ำอิระวดีก็จะมีเรือ เรือขนส่งสินค้านะฮะนู่นลงมาจากด้วยนะฮะบาโม บาโมนี่จะอยู่ตรงตรงรัฐกะชิน นะครับ ล่องลงมาตามสายน้ำอิระวดีนี่แหละ อิระวดีในในภาษาจีนเขาเรียกว่าแม่น้ำนู่เจียง นะฮะ ใช้เวลาเขาลงมาจนถึงย่างกุ้งถึงปากน้ำเลยนะครับตั้งแต่นั้น ก็คือตลอดทางเนี่ย จะมีสินค้าแลกเปลี่ยนกับชุมชนสองฝั่งน้ำ แล้วการแลกเปลี่ยนนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากแล้วแล้วบนเรือเนี่ยเหมือนเหมือนห้างสรรพสินค้าเคลื่อนที่ ไปเรื่อยๆพ่อค้าแม่ขายอะไรต่างๆนานาก็ก็จะมีพื้นที่เช่าของตัวเองอยู่บนลำเรือนั้น เสียดายอยู่เหมือนกันอันนี้มันถ้ายังคงอยู่เนี่ยสามารถเป็น มรดกโลกทางวัฒนธรรมได้เลยนะ
ค่ะ
นะครับแล้วคนในสองฝั่งน้ำอิระวดีเนี่ยเขาเขาจะรู้กันนะครับในในการเทียบเรือต้องเทียบตรงนั้นเทียบตรงนี้และระยะเวลาเนี่ย เป๊ะๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วสินค้าที่มาจากขาล่องลงมา กับสินค้าจากขาทวนน้ำขึ้นไปเนี่ย จะไม่เหมือนกัน
อือฮึ
เรืออันนี้แหละเขาจะทำหน้าที่นะครับ ลองนึกอย่างนี้นะฮะจากจากจากปาโมลงมาจนมาถึง ปากน้ำตรงย่างกุ้งเนี่ยนะครับ ใช้เวลาถึงสิบห้าถึงสิบเก้าวัน และทวนกลับไปเนี่ยใช้เวลามากกว่าประมาณยี่สิบเอ็ดวัน นะฮะ สื่อต่างประเทศเขาเคยทำสารคดีเรื่องนี้เมื่อไม่นานมาแล้ว ผมก็อาสาไปเป็น เป็นผู้นำพานะฮะไปเก็บข้อมูลมาแล้วเนี่ยก็เล่าสู่กันฟังอะไรสารพัดเนี่ย ไปไปกับเรือลำนี้เนี่ยเป็นชีวิตที่ อันนี้แหละมันเป็นคำว่าอิสระเสรีโดยแท้ สนุกมาก
ค่ะ อืม
สนุกมากแล้วก็เรือเนี่ยมีสี่ชั้น
อืม
นะครับมัน มันมันลำใหญ่มากอ่ะเรือสำราญแต่ว่ามันเป็นเรือ สำราญใน ยุคที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่อังกฤษ อังกฤษเขาก็จะทำเรือสำราญพวกนี้แต่สำหรับ คนพม่าเขาแปลงร่างเรือสำราญลำใหญ่ประมาณนี้ เป็นเรือสินค้า
อืม
แลกเปลี่ยนแล้วชาวบ้านที่จะขายอะไรจากชุมชนตัวเอง ก็จะเอามาขายให้เรือ ในขณะที่เขาได้เงินจากสินค้าที่เขาขาย เขาก็จะซื้อสินค้าจากเรือในส่วนที่เขาไม่มี นี่คือการแลกเปลี่ยนโดยแท้เลยนะฮะ คนทางเหนือไม่คนทางเหนือน้ำ ไม่ไม่เคยได้กินอาหารทะลงทะเลก็ได้กินอาหารทะเล จากเรือลำนี้ นะครับหรือแม้กระทั่งเหนือมันดาเลย์ขึ้นไปเนี่ย มันจะมีหมู่บ้านหนึ่ง นะครับ ทำ ทำ ทอง แผ่นทองที่เอามามาแปะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แปะพระพุทธรูปเจดีย์เจดีย์เนี่ยนะครับ แล้วนั่นคือต้นตำรับ ผมอยากจะถ้าเราไปสำรวจอีกรอบหนึ่งเนี่ย เราจะเห็นสิ่งที่มันเปลี่ยนไป หรือแม้กระทั่งมันมีหมู่บ้านหนึ่งนะครับเขาอยู่กับปลาโลมาน้ำจืด ปลาโลมาน้ำจืดคือมิตรของเขาเขาก็จะหล่อเลี้ยงแต่พอทุนเข้าไปฮะ
อืม ค่ะ มัน
ปลาโลมาน้ำจืดหายไปแล้ว
หายไปเลย อืม
เดี๋ยวจะมาไล่เรียงให้ฟังครับการล่องเรือมันสนุกขนาด
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์คะ เราพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ เช้านี้หมดเวลาแล้วค่ะ เราทั้ง สาม คนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ